สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเต้เต้ Channel วันนี้เต้เต้จะมารีวิวไดโนเสาร์ยักษ์ใช่ไหมเต้เต้ดูดู
โอ้ยอะไรหนีบมือเต้เต้เนี่ย ทุกคนครับอะไรหนีบมือ
เอาอะไรหนีบมือซะแล้ว
อ้าวกาไม่เจ็บด้วยครับลองจับดูครับ
มันคืออะไรอะครับอ๋อมันเป็นเหมือนที่หนีบกระดาษอันเล็กๆเป็นของเล่นนะคะ
ลองจับดูครับขอดีดู ไม่เจ็บด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
ว้าย ว้ายไดโนเสาร์เหยียบรถ ไดโนเสาร์เหยียบรถ ดูดิดูดิ
ว้าว
ดูปากของมันนะวันนี้เราจะมาเอาอะไรให้ไดโนเสาร์กินวันนี้พี่เต้จะมาทำกับข้าวให้ไดโนเสาร์กินนะคะ
กินข้าวโพด
กินข้าวโพดเหรอไหน
ไม่ใช่กินเนื้อ
วิวีไม่อมของเล่นสิคะ no มาทำกับข้าวให้ไดโนเสาร์กินเร็วช่วยพี่เต้ทำ ไดโนเสาร์กินอะไรคะ
ข้าวโพดกินข้าวโพดแล้ว
ว้า พี่เต้ยัด ข้าวโพดเข้าปากไดโนเสาร์
อาป้าได้กิ๊กกี้เบาหล่น
อะไรคะ
ว้า
เมื่อกี้เมาหล่น
วแก้วหล่น
พี่เต้โหดร้ายมากดูสิ
ให้เด็กเต่าคน ให้ก็อดซิลล่าคนไฟ
ก็อดซิลล่าพ่นไฟเป็นข้าวโพด เอาเข้าไม่ได้พี่เต้ก็เอาอันเล็กเข้าสิ
เดี๋ยวข้อมัน
โอ้
ใจลูกนี่ตัวเต่าใจลู
ว้าว
ก ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนเนี่ย
ว้าว
นี่
ไดโนเสาร์อาละวาดแล้วน้องๆน้องๆไอไดโนเสาร์อาละวาดแล้ว
อี อีกนี่
ว้าว
ตึ๊บ จบแล้ว
คือตอนนี้ไดโนเสาร์
ว้า
เหยียบรถ
แบบ
ทำไมไดโนเสาร์อาละวาดขนาดนี้ไดโนเสาร์หิวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ มันจะพังเมืองก็อดซิลล่าจะพังเมือง
อ๋อก็อดซิลล่าจะพังเมืองน้องๆ ก็อดซิลล่าพังเมือง
พังล ง ไม่ ไว้ทำไม ไว้ทำหาร
อะไรคะ
ไว้ทำแก้ว อันนี้
อ๋อไว้ทำอาหารเหรอคะ ว้าวก็อดซิลล่าพังเมืองแล้วน้องๆ ว้าว ก็อตซิล่าพังเมือง เหยียบพังหมดโทรศัพท์รถพังหมด <laughs> ทำไมวีวี่ทำหน้าอย่างนั้นนะ แต่ข้าวโพดก็อตซิลล่าไม่ยอมปล่อยจากปากเลยนะ ก็อตซิลล่าเอาข้าวโพดออกจากปากไหมป้อนอย่างอื่นก็อตซิลล่าหน่อยก็อตซิลล่าหิวน้ำค่ะป้อนหน่อย
ต่อย
เอามาเร็วเอาน้ำป้อนก็อตซิลล่าแก้วอะ
ไม่ให้ก็อตซิลล่าพ่นไฟ ต่อย อย่าให้ก็อตซิลล่าพ่นไฟเมือง
ก็อตซิลล่าพ่นไฟพี่เป้บอก
ต่อย
เงี้ยว
แต่ก็ ไม่ ไอ้ไอเดียกินไม่ให้ก็อตซิลล่ากินไอเดียกินเลยไม่ได้
ว่าย โวยวายกันเก่งมาก เป็นอะไรกันคะ
จ้ะ เล่นหล่นแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย